นะครับเกี่ยวกับเครื่องที่เรา ใช้ตอนนี้คือเครื่องปรับสภาพบรรยากาศเนี่ย
ค่ะ
ใช้ออกมาแล้วมีผลลัพธ์ที่ตอบออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สำหรับในเคสของลูกอุ๋ยอะค่ะซึ่งเขามี เป็นโรคภูมิแพ้ ไรฝุ่นนะคะซึ่งอยู่ในระดับ3จากระดับ4ซึ่งถือว่าแพ้เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเขาจะเซนซิทีฟมากกับ อากาศแล้วก็ไรฝุ่น ที่มีฝุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตั้งแต่ที่แล้วก็คุณหมอก็เลยให้ทานยา แก้แพ้เนี่ย เกี่ยวกับภูมิแพ้เนี่ยคุมไว้ตลอดแล้วก็คุณหมอก็บอกว่ายาเนี่ย ลูกคุณจะต้องทานไปตลอดชีวิตเพราะว่าอาการแพ้พวกนี้ถึงแม้ว่าจะโตขึ้นเนี่ยก็ จะไม่หายไป ทีนี้พออุ๋ยก็พยายามค้นว่าเอ๊ะจะมีเครื่องอะไรจะมาคุมเกี่ยวกับเรื่องไรฝุ่นเพราะว่าคุณหมอเราเช็คเลือดออกมาแล้วเนี่ยพบว่าเขาเนี่ยแพ้ไรฝุ่นใช่ไหมคะอุ๋ยก็ไปเจอเครื่อง Smart Guard เนี่ยก็เลยตัดสินใจติดเครื่องนี้ตั้งแต่ติดเครื่องนี้มาเนี่ย เขาไม่เคยแสดงอาการของภูมิแพ้ที่เคยมีเลยอะค่ะคือเปลี่ยนไปเลยคือไม่เคยมีแล้วเราก็หยุดยาเลยเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกทานยา มากใช่ไหมคะตั้งแต่ติดเครื่องนี้มาเนี่ยเราหยุดยา ภูมิแพ้เลยแล้วก็อาการภูมิแพ้ไรฝุ่นเนี่ยก็ไม่แสดงให้เห็นอีกเลย ก็ถือว่าได้ผลที่เราเรียกว่าคาดไม่ถึงคุณหมอ ก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน <laughs> ว่าเราจะหยุดยาได้แต่เราก็หยุดยาจริงๆค่ะแล้วเขาก็
ครับ
คือจากเดิมเขาจะไอมากจนนอนไม่ได้เลยเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไม่มีอาการพวกนั้นเลยค่ะเขานอนได้สบาย ค่ะ
พอไหม